สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในรายวิชาสุขศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แปดแล้วนะครับ นักเรียน อยู่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทอมที่สอง หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ เรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ เรามาดูตัวชี้วัดกันนะครับ นักเรียน พอพาน สี่จุดหนึ่ง ปอปลา สามทับสอง ตัวชี้วัดที่สองนะครับ นักเรียน เรื่องจำแนกอาหารหลักห้าหมู่นะครับ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่า ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปกันเลยครับ สไลด์สองนะครับ นักเรียน ในวันนี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ อาหารหลักห้าหมู่นะครับ นักเรียน มีมากมายหลายชนิด อาหารแต่ละชนิดให้ประโยชน์ต่อร่างกายแตกต่างกันนะครับ ซึ่งถ้าเรานำอาหารแต่ละชนิดมาจัดเป็นหมวดหมู่ตามประโยชน์ของอาหารที่เราได้รับจะแบ่งได้เป็นห้าหมู่ด้วยกันนะครับ รวมเรียกว่าอาหารหลักห้าหมู่นะครับ นักเรียน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ที่สามกันต่อเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ สไลด์ที่สามนะครับ นักเรียน เรามาดูนะครับ อาหารหมู่ที่หนึ่ง นักเรียนครับ อาหารหมู่ที่หนึ่งเนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับ นักเรียน อ่า ถูกต้องครับ อาหารหมู่ที่หนึ่งชื่อว่าโปรตีนนะครับ โปรตีนนะครับ ก็จำพวกเนื้อสัตว์นะครับ เนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ มีนมนะครับ ไข่ แล้วก็ถั่วนะครับ นี่คือสารอาหารประเภทโปรตีนนะครับ อาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารประเภทโปรตีนทำให้ร่างกายเจริญเติบโตนะครับ และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับ นักเรียนจำไว้นะครับว่าอาหารหมู่หนึ่งนะครับ ชื่อว่าโปรตีนจำพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ นมไข่ถั่วนะครับ ต่อไปเรามาดูสไลด์ที่สี่กันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย สไลด์สี่นะครับ อาหารหมู่ที่สองนะครับ นักเรียน อาหารหมู่ที่สองชื่อว่าอาหารอะไรครับ อ่า ชื่อว่าคาร์โบไฮเดรตนะครับ นักเรียน คาร์โบไฮเดรตเนี่ยได้มาจากข้าวนะครับ ได้มาจากแป้ง น้ำตาลนะครับ เผือก มันนะครับ อาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับ ที่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะครับ นักเรียน ผ่านไปแล้วนะครับ หมู่ที่สองนะครับ ต่อไปเราจะไปดูหมู่ที่สามกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ อาหารหมู่ที่สามนะครับนักเรียนอาหารหมู่ที่สามชื่อว่าอะไรนะครับนักเรียน อาอาหารหมู่ที่สามนะครับเกลือแร่หรือแร่ธาตุนั่นเองนะครับก็จำพวกผักต่างๆนะครับผักต่างๆนะอาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารประเภท เกลือแร่นะครับและวิตามินนะครับซึ่งจะช่วยสร้างความต้านทานโรคนะครับทำให้ระบบขับถ่ายเนี่ยทำงานได้เป็นปกตินะครับและยังช่วยให้ผิวพรรณเรานั้นดีขึ้นไปด้วยนะครับผ่านไปเรียบร้อยแล้วสามหมู่ด้วยกันนะครับต่อไปเรามาดูหมู่ที่สี่นะครับสไลด์ที่หกนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ อ่าต่อไปนะครับสไลด์ที่หกนะครับ หมู่ที่สี่นะครับหมู่ที่สี่ชื่อว่าอะไรครับนักเรียน หมู่ที่สี่นะครับวิตามินนะครับวิตามินก็จำพวกผลไม้ต่างๆนะครับอาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารประเภทเกลือแร่นะครับและวิตามินนะครับช่วยบำรุงสุขภาพสร้างความต้านทานโรคนะครับทำให้ระบบขับถ่ายนั้นทำงานได้เป็นปกตินะครับคล้ายๆกับหมู่ที่สามเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูสไลด์ที่เจ็ดนะครับนักเรียน สไลด์ที่เจ็ดนะครับอาหารหมู่ที่ห้าแล้วนะครับอาหารหมู่สุดท้ายแล้วนะครับนักเรียนก็คืออะไรนะครับนักเรียนหมู่ที่ห้า ไขมันนะครับไขมันได้มาจากอะไรบ้างครับนักเรียน อ่าได้มาจากน้ำมันจากพืชและสัตว์นะครับแล้วก็ มีมะพร้าวนะครับมีเนยแล้วก็งานะครับ อาหารหมู่นี้นะครับจะให้สารอาหารประเภทไขมันนะครับซึ่งให้พลังงานแก่ร่างกายและทำให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นนะครับนักเรียนอันนี้ อาหารหมู่ที่ห้าไขมันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสไลด์สุดท้ายนะครับ สไลด์ที่แปดดูซิว่า จะมีเนื้อหาอะไรกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ อาอาหาร แบบ สไลด์ที่แปดนะครับนักเรียนสไลด์ที่แปดนะก็เป็นแบบฝึกหัดนะครับนักเรียน เป็นแบบฝึกหัดสองข้อนะครับ คำสั่ง ให้นักเรียนตอบคำถามเรื่องอาหารหลักห้าหมู่นะครับข้อหนึ่ง อาหารหลักห้าหมู่หมู่ที่สองชื่อว่าอะไร นะครับแล้วก็เป็นอาหารชนิดใดบ้าง นะครับเป็นอาหารชนิดใดบ้าง นะครับ ข้อที่สองอาหารหลักห้าหมู่หมู่ที่ห้านะครับชื่อว่าอะไร นะครับแล้วก็เป็นอาหารประเภทใดชนิดใดบ้าง นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับทำใส่ในสมุดนะครับ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปนะครับส่งมาในอัลบั้มในไลน์ของห้องเรานะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสร้างนะครับอัลบั้มการส่งงานไว้ให้ นะครับ อาจารย์เองก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะครับ จะทำแบบฝึกหัดเรื่องอาหารหลักห้าหมู่นี้ครบทุกครบทุกคนเลยนะครับ นักเรียนเพราะว่า งานทุกชิ้นนะครับที่อาจารย์สั่งไป นะครับ คือคะแนนของเรานะครับ ครั้งละห้าคะแนนนะครับ ถ้านักเรียนไม่ส่งนะครับ นักเรียนก็ไม่มีคะแนนนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ อาจารย์ก็จบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ